จิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหาคือถึงนิพพาน หันธมยังปฏิมาพุทโธวาทะวาทังปนามาเส
หันทานามิภิกขเวอามันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อาปมาเทนะสัมปาเทธาท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อยังตถาคตัสสะปาชิมาวาจา นี่เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า
วันนี้สวดช้ามากๆเลยนะครับ สัพเพ สังขารา อนิจจาสวดแบบนี้นะ หันธรรมยธรรมเมธรรมหันธรรมยัง
ไม่เคยสวดเลยนะเนี่ยบทเนี้ย
ตั้งเวกาปริ บทไม่ถูกแล้ว
บทใหม่
หันธรรมยังธรรมเมนะสังเวกาปริจิตปาทังปนามาเส
สัพเพ สังขารา อนิจจา สังขาร คือร่างกาย จิตใจ และรูปธรรม นามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้ว ดับไป มีแล้ว หายไป สัพเพ สังขารา ทุกขา สังขารคือร่างกาย จิตใจ และรูปธรรม